สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ เซลเอ็มพาชมรถกระบะใช้งานนะคะกับ Toyota Hilux Revo เป็น สี่ ประตู คันนี้เกียร์ออโต้ติดตั้งหลังคาแคลิบอยเสมอเก๋งค่ะ มาด้วยสีขาวนะคะ มีสติกเกอร์เราเก็บงานให้นะคะ มาค่ะ ไปดูเลขไมล์กันนะคะ อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ รุ่นนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ ตัวมิด ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาพิเศษเลยนะคะ กับคันนี้จัดเลยค่ะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าสนใจชมได้คันนี้จอดที่สาขาเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการ ราคาพิเศษเลยค่ะ ยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ไม่มีสนิมนะคะ รถยังไม่ได้เก็บงาน ถ้าเก็บงานแล้วนี่สวยๆ กิ๊บๆเลยค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับนะคะ อย่างเลือกริ้วรอยสติกเกอร์ ลอกเก็บงานให้สวยๆ สปาให้สวยๆเลยค่ะ ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้ ลูกค้าซื้อเงินสดราคานี้เรารวม แวต แล้วไม่มีบวก แวต เพิ่มนะคะ อยากได้รูปรถเพิ่มเติมแจ้งเซลเอ็มได้เลยค่ะ โทรกริ้งกลางหากันได้เลยนะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มแจ้งได้เลยค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ